Allow me to introduce myself. Who knows what dastardly crime he might perpetrate next?
He's a very clever arch criminal who must be put away. Another innocent victim of this homicidal maniac.
สวัสดีค่ะ ลูกเกดค่ะ วันนี้นะคะ ลูกเกดมาถ่าย Suzuki GSX-S เจ็ดห้าศูนย์ ค่ะ กับหนังสือ Override ค่ะ ถ่ายกับ Override มาสองรอบแล้วค่ะ รอบนี้รอบที่สองติดตามมาด้วยนะคะ เดือนมกรา
งานเป็นไงบ้างครับ
ก็เรื่อยๆค่ะ ถ่ายแบบ portrait แล้วก็หนังสือ everything ต่างๆ ติดตามด้วย แล้วก็ติดตามเกดที่ Facebook แล้วก็ Instagram ด้วยนะคะ ใส่นะคะ ถ้าจะจีบเกดต้องเป็นคนใส่ยังไงก็ใส่รวยก็ได้ค่ะ ล้อเล่นค่ะ ไม่ใช่หรอกเนาะ ก็ถ้าใครอยากมาจีบก็เข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้เกดยังโสดยังว่างอยู่นะ
ฝากผลงานหน่อยครับ
ขอฝากงานนิดนึงนะคะ ก็ถ้าใครอยากติดตามเกดนะคะ ก็ใน Facebook ชฎาพร รังสรรค์ปรีชาค่ะ หรือว่าพิมพ์ชื่อเล่นภาษาอังกฤษก็ได้ ลูกเกดก็ขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ Instagram นะคะ best underscore ลูกเกดค่ะ เดี๋ยวเกดจะเขียน
สะกดเบสหน่อย
อ่ะ best b e t h แล้วก็ underscore l o o k g a t e ค่ะ โอเค ติดตามกันนะคะ
I'm so in love with you, baby.